Good morning, how are you? I'm fine, thank you. Sit down. Okay. Good morning, everybody. My students of Wang Kai Kong School in English class in Pathom 6. I'm glad to meet you. Okay, you study English in the first hour on Monday. And good morning, the teachers and our students in the other classroom or in the other school who are studying with us of Wang Kai Kong School or who are watching TV of Wang Kai Kong School too. I hope that my students in the other classroom or in the other school are very well and ready to study English in the first hour. And I hope that you are enjoy our last holiday. Did you enjoy our last holiday? Are you enjoy? Enjoy? Yes or no? Yes. Okay. ถ้าครูถามว่า Are you enjoy on today? เนี่ยตอบครูว่า Yes, I'm enjoy. วันนี้รู้สึกสนุกยังคะเริ่มเรียนครั้งแรก เช้ามาต้องตื่นมาต้องสนุกแน่เลยใช่ไหมคะ ถ้าครูถามถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว Were you enjoy on last holiday? แล้ววันหยุดที่ผ่านมาล่ะนักเรียนรู้สึกสนุกสนานไหมครูบอก Were you enjoy on last holiday? สนุกสนานไหมคะ สนุกสนานหรือเปล่าทำอะไรกันมาบ้างลูก อยู่กับบ้าน What did you do on last holiday? What did you do on last holiday? Oh, played com played com I played เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่2แล้วว่าเราเล่นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ on last holiday, on last Saturday and on last Sunday เราก็เรียกรวมกันว่า on last holiday คำว่า last L A S T last หมายถึงอะไรลูก ทราบไหมคะ นะ last สิ่งที่ผ่านมา last holiday ก็คือวันหยุดที่ผ่านมา ที่สุดท้ายที่เราเจอเพิ่งผ่านมาก็คือ last Saturday and last Sunday นะคะก็คือวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครูถามว่า what did you do นักเรียนทำอะไร เพื่อนบอกว่า played นะคะ played ก็คือ I played computer เขาจะเล่นคอมพิวเตอร์ อย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรอีกทำอะไรอีกเปล่าคะ ทำอะไรเปล่าคะอาทิตยาทำอะไรมา คะเพื่อนบอก make homework หรือเราใช้คำว่า do homework นะ do homework คือทำการบ้าน แต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเราก็เปลี่ยน do เป็น verb ช่องที่2คือ did. I did homework. You study in ประถม 6 so you should know about past tense นะคะ นักเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้ว นักเรียนรู้จัก past tense แล้ว เหตุการณ์ที่เราผ่านมา เช่น นักเรียนบอกว่านักเรียนไปช้อปปิ้ง I go shopping with my family ฉันไปช้อปปิ้งกับครอบครัวของฉัน I go go นี่คือปัจจุบัน แต่ถ้าเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว นักเรียนก็เปลี่ยน go เป็น verb ช่องที่ 2 คือคำว่า went. I went shopping เข้าใจไหมคะ อ่ะนี่นะนักเรียนต้องรู้แล้ว verb ช่องที่ 1 คือ go verb ที่ 2 คือ went go went gone verb ช่องที่ 3 คือ gone อยู่ๆนักเรียนจะรู้ได้ไหม ถ้านักเรียนไม่อ่าน ไม่ไปฝึก practice reading ในฝึกในการอ่านนักเรียนก็จะไม่รู้นะดังนั้นนักเรียนต้อง practice reading every day ฝึกอ่านทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ทำไม remember about them แล้วก็จำสิ่งเหล่านั้นไว้นะคะอ่ะวันนี้ครูเกริ่นเรื่องแค่นี้ เดี๋ยวเรามาเกริ่นเรื่องสภาพอากาศกันหน่อยลูก อากาศเป็นไงวันนี้ How's the weather today? How's the weather today? วันนี้อากาศเป็นอย่างไรลูกฮะ It's fine เพื่อนบอก It's fine. It's a beautiful day วันนี้อากาศดี It's a nice day อากาศสวยงามเนอะร้อนไหมลูกวันนี้ร้อนไหม ร้อนแต่ร้อนไม่มากใช่ไหมคะ อ่านนักเรียนบอกคุณครูได้ไงคะ It's a beautiful day but it's not so hot นะคะ วันนี้มันไม่ร้อนจนเกินไปนะบอกคุณครูดิ It's not so hot. It's a beautiful day. นักเรียนอาจจะบอกคุณครูว่า this morning เช้านี้ It is a beautiful day เช้านี้อากาศทำไมลูก ดี ท้องฟ้าแจ่มใส It is the clear sky ท้องฟ้าแจ่มใส เห็นไหมนักเรียนเอาคำศัพท์เหล่านี้มาใช้ในการซักถามหรือสนทนาในเรื่อง the weather อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันว่าวันนี้เรามาเข้าเรื่องอะไร warm up หรือยังลูกตอนนี้ เริ่มยัง warm up หรือยังลูก ยังเหรอ warm แล้วอ่ะเพื่อนบอกว่า warm แล้วเอาเริ่มแล้วเรียกน้ำย่อยนั่นเองเข้ามาแล้วในภาษาอังกฤษแล้วนะอ่ะโอเค Look at the first slide เรามาดูซิว่าเราเรียนหัวข้ออะไรนะคะโอเค On today วันนี้เรียนอะไรคะเหมือนเดิมคืออะไร บางคนยังอ่านออกเสียงไม่ถูกต้อง Again life L I F E life L I F E life โอเค Everyday life ก็คือกิจวัตรประจำวัน หรือชีวิตที่ทำทุกๆวัน ชีวิตของนักเรียนที่นักเรียนทำทุกๆวันเนี่ย ก่อนอื่นทำอะไรก่อนเลย ลุกขึ้นเลย คุณแม่บอก my mom wake up me คุณแม่ตปลุกฉันขึ้นมา wake up wake up early early เช้าแล้ว it is early เช้าแล้ว โอ้ลืมตาขึ้นมา แล้วก็ลุกขึ้นจากเตียง get up หลังจากนั้นขยันหน่อยก็ทำไมคะ ไปเข้าห้องน้ำเลย ก่อนอื่นบางคนบอกว่า on last holiday วันหยุดที่ผ่านมายังไม่ได้อาบเลยทั้งวันไปอาบเอาตอนเย็นก็ทำอะไรก่อน แต่ลืมต้องทำอะไรก่อนคะ โอ้มาทั้งวันแล้วก็คือล้างหน้า wash my face ล้างหน้าของฉันก่อน แล้วก็ brush my teeth แล้วก็แปรงฟัน บางคนบอกแล้วก็ไปทานอาหารเช้าเลย คุณแม่ทำให้เรียบร้อยแล้ว I had breakfast ฉันไปทานอาหารเช้าเลยใช่ไหมคะ ทานอะไรมั่ง วันนี้คุณแม่ทำอะไรคะ My mom cooked breakfast คุณแม่ทำอาหารเช้า for my family สำหรับครอบครัวของฉัน คุณแม่ทำอะไรมั่ง เช่น แม่บอกว่า fried rice แหมเช้านี่ง่ายๆทำเป็นข้าวผัด ใช่ไหมคะ omelette มีไข่เจียวด้วยนะคะ และเราก็ทำไมคะ I drank I drink ได้ไหมต้องเป็น I drank milk drink drank drunk เป็นเวอร์ชัน2และเป็น I drank milk เห็นไหมคะ เราต้องท่องได้หมดเลย I drink milk เมื่อเช้านี้ I drink milk this morning แต่เหตุการณ์ที่ผ่านมานั่นเองบอก I drank เปลี่ยนเป็น drank แล้ว drink ช่องที่ 1 drank ช่องที่ 2 drunk ช่องที่ 3 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องท่องให้ได้นะไม่ยากเลย แต่ถ้านักเรียนไม่ท่องเนี่ยจะไม่ได้เลยเลยนะคะอ่ะ Everyday Life อ่ะเรามา greeting with your friend ทักทายเพื่อนๆก่อน ตอนนี้แต่ถ้านักเรียนก้มหน้าก้มตาเขียนอะไรไม่ได้เลยเลยนะคะอรยา มันไม่ต้องเขียนปากกา ไม่มีใครขโมย อรดา อรดา I'm sorry นะคะ วรดา โอเค อ่ะ greeting with your friend again.